มาเดินเล่นชิลๆที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงกันเถอะทริปผมเริ่มจากวัดกำแพงบางจากเดินผ่านบ้านศิลปินและชุมชนริมคลองบางหลวง ไปจบที่วัดคูหาสวรรค์มาถึงเราจะเจอท่าน้ำแล้วก็มีตลาดที่ขายของเรียงรายกันเลยนะ ให้เราเดินตามทางไปเรื่อยๆ และเราก็จะเริ่มเห็นคลองบางหลวงละอาวิญญาณแม่พลอยสี่แผ่นดินก็เข้าสิงเลยจ้า เดินมาเรื่อยๆจะผ่านบ้านพึ่งศิลป์และบ้านศิลปินเขามาแขวนป้ายบอกรักกันบนสะพาน และจุดนี้เราจะต้องถ่ายรูปกันจุดแรกนะ ลองจินตนาการนะ เดินบรรยากาศริมคลอง ชมงานศิลปะ เราก็เดินพูดคุยกับคนในชุมชน เป็นอะไรที่ฮีลใจมาก เดินมาเรื่อยๆเราจะเจอร้านขายของแบบโบราณ อย่างร้านขายของเล่น ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายของฝากและโปสการ์ด เดินมาถึงสะพานข้ามคลอง เราต้องมาถ่ายรูปตรงจุดนี้นะ แล้วแบบตอนที่มีเรือมาเนี่ย โอ้โห วิวดีมาก ตรงมุมนี้เลยนะ บรรยากาศเดียวกับเวนิสอิตาลีเลยอะเนี่ยอารมณ์สะพานและคลองแบบเนี้ย เดินชมวิวไปเรื่อยๆ เราเห็นเด็กเล่นน้ำด้วยนะ และเราก็มาถึงวัดคูหาสวรรค์แล้ว ที่นี่เป็นอะไรที่ชอบมาก ดีงามมากเลย